กรุงไทยแจ้งแล้ววันที่ สิบเก้า ยี่สิบ แอปเป๋าตังจะใช้งานไม่ได้เนื่องจากสาเหตุอะไร และใครที่กดรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่ ห้า แล้วนั้นทำอย่างไรต่อเงิน แปดร้อย จะได้วันไหน ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแจ้งหลายเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือในส่วนของแอปเป๋าตังนั้นนะคะ อาจจะล่มหรือว่าใช้งานไม่ได้นะคะ แล้วก็กรุงไทยนั้นออกมาชี้แจงแล้วเพราะสาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ รวมไปถึงคนละครึ่งเฟสที่ ห้าสำหรับใครที่กดรับสิทธิ์แล้วนะคะ ก็รอรับเงินนะคะ แต่เงินนั้นจะเข้าวันไหน ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์นั้นกดได้ถึงวันไหน วันนี้มาสรุปให้ฟังเนาะ แต่ก่อนไปรับชมนั้นบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ เกี่ยวกับแอปเป๋าตังนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะล่มหรือว่าไม่สามารถใช้บริการได้นั่นเองนะคะ ก็กรุงไทยแคร์นะคะ เขาก็ได้ออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าเพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารก็จะทำการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรองรับการยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟสห้าในวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกาถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกห้า ถึงเวลา หก นาฬิกานั่นเองค่ะ ส่งผลให้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันไม่ได้ในช่วงเวลาดังกล่าว ธนาคารก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบ โมงก็น่าจะเข้าได้แล้วนะคะ ใครเข้าได้แล้วบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ บางคนก็ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์เลยนะคะ และในส่วนของคนละครึ่งเฟสห้าใครกดรับสิทธิ์ได้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ทีนี้ก็รอเงินเข้านะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายน หกห้า นะคะ ซึ่งจะได้รวดเดียวเลยนะคะ คนละ แปดร้อย บาท แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตลอดโครงการนะคะ นั่นก็คือ แปดร้อย บาทนั่นเอง เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะคะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาหลักนะคะ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปที่หน้าหลักนะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปที่เติมเงิน G Wallet ค่ะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นเป็นไอคอนของ ของสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราเนี่ยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอคอนที่สองก็คือสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ แล้วก็ไอคอนที่สามก็คือทัวร์เที่ยวไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสมัครโครงการไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนโครงการคนละครึ่งเนี่ยเราจะต้องเติมเงินเข้าไปนะคะ กดเข้าไปคำว่าเติมเงิน G Wallet ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็เลือกธนาคารนะคะที่เรานั้นต้องการที่จะ ทำรายการนะคะ หรือว่าทำแบบเติมเงินผ่านแอปตรงนั้นนะคะ หรือว่าไปเติมที่ตู้กรุงไทยหรือว่าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารไหนก็ได้นะคะ สมมติว่าบุ๋มจะเลือกกรุงไทยนะคะ บุ๋มก็จะใส่เป็นแอป K plus นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนเลย แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ก๊อปนะคะ Copy รหัส G Wallet สำหรับเติมเงินเนี่ยคัดลอกกันแหละแล้วไปวางใน แล้วก็เอาไปวางในแอปธนาคารนะคะ ตรงเลขหมายนั่นแหละ แล้วก็เติมเงินได้เลยนะคะ ซึ่งใครที่เคยใช้นะคะ ในตั้งแต่เฟสที่หนึ่งจนถึงเฟสที่สี่เนี่ยก็จะทราบดีกันอยู่แล้วเนาะโอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากให้บุ๋มทำคลิปแยกออกมาต่างหากก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของการเติมเงินวิธีเติมเงินเข้า G Wallet ในแอปเป๋าตังนั่นเองเนาะเพียงเท่านี้นะคะเราก็จะสามารถใช้งานคนละครึ่งเฟสที่ห้าได้นะคะ พอเงินเข้าไปใน wallet ของเราแล้วนะคะ เราก็กดใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่ห้าได้เลยเนาะ โอเคค่ะ ในส่วนของคนที่ยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้แจ้งออกมาเนาะว่าคนเก่านี้จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะคะแต่เพียงจะต้องไปยืนยันสิทธิ์นะคะในแอปเป๋าตังนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปยืนยันก็สามารถยืนยันรับสิทธิ์บนแอปเป๋าตังได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยก็ถึงสิ้นเดือนนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ก็รอใช้สิทธิ์นะคะ ผ่านแอปเป๋าตังวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้านั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ใครได้รับสิทธิ์แล้วก็กดยืนยันสิทธิ์แล้วสำหรับรายใหม่แล้วก็รายเก่านั้นเราจะต้องใช้นะคะ ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกห้า นะคะ ก่อนเวลา ห้าทุ่มนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้นะคะ ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามหรือว่าสงสัยสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ